สำนักนั้นก็เป็นธรรมเป็นวินัยอันเดียวกัน เห็นไหมล่ะมหานิกายธรรมยุตก็เป็นธรรมเป็นวินัยอันเดียวกัน สวดพระปฏิโมกข์ก็อันเดียวกัน ตั้งนะโมอันเดียวกันอรังสัมมาสัมพุทโธภควาก็อันเดียวกัน คำสอนก็อันเดียวกัน บอกพระกรรมฐานก็เป็นอันเดียวกัน เกชาโลมานาคาตันตาตะโจตะโจตันตานาคาโลมาเกชาอันเดียวกันไล่ไปอยู่ป่าอยู่เขาอันเดียวกัน นี่จะว่าไง แต่พวกเราไม่ทำตามอ่ะ ก็มีทิฏฐิมานะ หรือว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษไปเออก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่ถ้าเราหลวงปู่จะไม่เล่นด้วย ถ้าสิ่งไหนที่ผิดธรรมผิดวินัยหลวงปู่ไม่เอากับหมู่กับพวกกับคณะกับครูบาอาจารย์ อย่ามายุ่งกับผมนะ อยู่ไปอย่างนั้น ถ้าท่านคิดว่าท่านสอนถูกก็สอนไป ผมไม่เคยด่าใครนะ แต่ผมปรารภตามธรรมตามวินัยเท่านั้น ไหนล่ะก็ไหนผมด่า นั่นน่ะ นั่นตำหนิพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกทำลายศาสนา พวกปลอมบวช พวกมีลูกพวกมีเมีย พวกทำลายหลักธรรมหลักวินัย ทำไมจึงไม่ทำสังคายนาร่วมกันล่ะตลอดตลอดไม่ดีเหรอ ทำไมต้องทำเครื่องรางของขลังขายด้วย เป็นผู้พิเศษได้ไง นั่นเรื่องของเรื่องมัน ทำไมต้องไปเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้าแกะหูแกะตาพระพุทธรูป คิดว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษกว่าศาสดาเหรือ แสดงว่าพวกเธอนี่เป็นมหาศาสดาที่ ใหญ่กว่า สมณะโคดมพระพุทธเจ้าทิ้งเป็นศาสดาอีกของไตรภพที่ หรือยังไง ไม่เห็นนรกไม่เห็นสวรรค์มันก็เป็นอย่างนั้นแหละไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสมันก็เป็นอย่างนั้น ถ้ามีความเชื่อความเลื่อมใสไม่เป็นหรอกลูก ต่างไปก็ต่างเคารพธรรมเคารพวินัยเสมอกันไป ประพฤติปฏิบัติตนอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นพระที่ดีเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดีเป็นชาวพุทธที่ดีร่วมกัน ไม่มีคำว่า เปลี่ยน ลัทธิเปลี่ยนศาสนา นั่นเรื่องของเรื่องมัน ต่างไปก็ต่างเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ต้องเปลี่ยนศาสนาใหม่ดอกลูกนั่นอยู่ที่ลูกเท่านั้น เราไปเมื่อวานนี้แหละเราก็เลยได้ธรรมะตัวนี้แหละ สอนไปเถอะสอนไปถึงวันตาย มันก็ไม่มีประโยชน์เพราะพวกเธอไม่ทำมีหน้าพระพุทธเจ้าจึงทรงท้อพระทัย วันที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณไม่คิดที่จะสอนใครสอนใครยังไงล่ะลูกสอนทำไมล่ะ มันเหลือวิสัยสัตว์โลกเนี่ยมันเป็นเรื่องอจินไตยนะ สอนที่ออกจากความชั่วเพื่อต้องการให้ทำคุณงามความดีมันไม่ยอม อะไรไม่ยอมใจมันไม่ยอม ก็ปล่อยให้เป็นไปตามกรรมของสัตว์โลกดีกว่า เราถึง ระดับนั้นแล้วปรมังสุขังแล้ว ก็สมควรจะจบนี่ พุทธเจ้าพระองค์ทรงนึกตึกตองเมื่อ ตรัสรู้ใหม่ๆ แต่ผลสุดท้ายด้วยวิบากกรรมก็ต้องออกมาเป็นศาสดาของพวกเราจนถึงปัจจุบัน ยอมไหมล่ะยอมให้เขาด่ายอมให้เขาว่ายอมให้เขาหาเรื่อง ต่างๆนานาสารพัด กว่าที่จะตั้งพระพุทธศาสนาขึ้นมาได้ เมื่อตั้งพระพุทธศาสนาโดดเด่นแล้วก็ถูกลูกศิษย์ลูกหาหาเรื่องมีพระเทวทัตเป็นต้น มาบวชในศาสนาบางรูปก็ ศึกขาลาเพศออกไปหาเรื่องพระเจ้าอีกโอ้สมณโคดมพระเจ้า เทศซูมดาวเห็นไหมล่ะมีในพระสูตรทั้งหมด องค์ชากนาญาติหาเรื่องหาเรา เหมือนสุปพุทธะอย่างนั้น พระก็หาเรื่องเหมือนเทวทัตอย่างนั้น เห็นไหมล่ะมาสู้ทำไม ใช่บารมีของพระพุทธเจ้าพระองค์ต้องสู้เพราะสร้างมาแบบนี้แต่พวกเรานี่หลบได้ หลบตามป่าตามเขาพอที่จะทำจิตภาวนาไม่ได้สนใจใยดีกับทางโลก บิณฑบาตฉันพอเลี้ยงชีพเข้าสู่ทางจงกรมนั่งที่นั่งเข้าที่ภาวนา เดินจงกรมนั่งภาวนาทำจิตวัตร นั่นสวดมนต์ไหว้พระ จำวัดเป็นบางช่วงบางคราวตามธรรมชาติธรรมดาตื่นขึ้นก็ทำจิตวัตรออกบิณฑบาตก็กลับไปกันมามันก็เป็นกิจวัตรที่เราทำอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วไปยุ่งอะไร พิจารณาทำอยู่ตลอดตลอดพิจารณาขันธ์ห้าอยู่ตลอดตลอดนี่อนิจจังทุกขังอนัตตาหาความเที่ยงไม่ได้พิจารณาให้มีสติมีอยู่ในสติปัฏฐานสี่พิจารณากายพิจารณาจิตพิจารณาเวทนาพิจารณาธรรม กายเวทนาจิตธรรม ที่อย่างนี้ลูกเห็น งานเดียวที่เราจะต้องทำแล้วไปยุ่งกับทางโลกทำไม นั่นแหละผู้ที่มีสติกำลังปัญญาแล้ว พึ่งตัวเองได้แล้ว ไม่สะท้านหวั่นไหวไม่สะท้านอีกก็ออกสงเคราะห์โลกที่ เหมือนน้องตาบวชเราอย่างนั้น เหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์ไหนลูกออกไปที่ เพราะช่วยผู้เป็นบิดามารดาคือสมณโคดมพุทธเจ้า เออถ้ามี ครูบาอาจารย์ออกอยู่แล้วปั๊บเออเราก็พัก อย่าไปชิงดีชิงเด่นกัน ถ้าไปชิงดีชิงเด่นกันไม่มีวันจบอีก เห็นมันเราเห็นน่ะ วัดนี้ก็สร้างเจดีย์ใหญ่ วัดข้างๆก็สร้างเจดีย์ใหญ่ วัดนี้ก็สร้างโบสถ์ใหญ่วัดข้างๆก็สร้างโบสถ์ใหญ่วัดนั้นสร้างศาลาใหญ่วัดข้างๆก็สร้างศาลาใหญ่วัดนั้นก็สร้างต่อไปต่อไปชิงดีชิงเด่นกัน วันนี้กฐินร้อยล้านอันนี้กฐินหลายร้อยล้านอันนี้กฐินพันล้าน ชิงดีชิงเด่นกันดูที่ ชิงดีชิงเด่นกันไหมล่ะ คนนี้สร้างเจดีย์น่าจะไปร่วมด้วยช่วยกันสร้างร่วมกัน เป็นจุดพระบรมสารีริกธาตุถ้ามีพระธาตุ ของพ่อแม่ครูอาจารย์ ถ้ามีก็สาธุร่วมกันไม่ดีกว่าเลย อันนี้ แย่งกระดูกครูบาอาจารย์กินแย่งขี้เถ้าครูบาอาจารย์กิน มันเหมาะสมไหมล่ะ ผมกราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ด้วยนะผมกล้าพูดเนี่ย พอเห็นว่าพวกเราทะเลาะกันมีทิฏฐิมานะ ตอนแรกก็อยู่กับครูบาก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาอันเดียวกัน พอแตกแยกสมัยปั๊บลูกศิษย์ลูกหาก็ครูบาอาจารย์ของไก่ของมันนั่นเห็นไหมล่ะ แตกแยกสามัคคีกันไปหมดเลยเข้ากันไม่ได้เพราะอะไรเพราะทิฏฐิมานะต่างฝ่ายต่างมีทิฏฐิมานะ ไม่เอาธรรมไม่เอาวินัยเป็นใหญ่ไม่อ่อนน้อมถ่อมตนตามธรรมตามวินัยไม่เคารพครูบาอาจารย์ผู้ทรงธรรมทรงวินัยไม่เคารพครูบาอาจารย์ที่เป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ผู้ทรงธรรมทรงวินัยทรงมรรคทรงผล มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะ ไปเมื่อวานนี้แล้วเราก็เลยปรงธรรมสังเวชสลดหดหู ที่เห็นลูกศิษย์ลูกหา ที่เปลี่ยน ศาสนาไปถือศาสดาอื่น เราปรงธรรมสังเวชแต่เราไม่ได้เสียใจนะ เราถือว่าตัวใครตัวมันแต่เราปรงธรรมสังเวชที่เราสอนด้วยความเมตตาแต่ไร้ผลไม่มีผลอะไรดีดีขึ้นมา ทั้งผัวทั้งเมียก็ไปหมด เหลือลูกอีกฝ่ายหนึ่งดึงรั้งกันเออเราก็ไม่เข้าไปก้าวไกล แล้วก็บอกพวกที่ยังไม่ได้เปลี่ยน ศาสนาเมื่อฟังเมื่อวานนี้ว่า ให้รักกันกลมเกลียวสมัครสมานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะ แต่แตกแยกสามัคคีกัน เป็นกำลังให้กับพระพุทธศาสนาบ้างจะได้บุญมากได้อานิสงส์มาก ไม่ใช่ว่า พากันทิ้งบุญของตัวเอง ถ้าเปลี่ยนลัทธิ เปลี่ยนศาสนาก็คือเมื่อถือพุทธศาสนาแล้วเนี่ย เปลี่ยนไปถือศาสนาอื่นมันกำหนัก ไม่ใช่อะไรหรอกที่พูดนี่ เพราะนี่ศาสนาพุทธเกิดขึ้นจากพระทัยที่บริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าไง เรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องบุญเรื่องบาปจากพระทัยที่บริสุทธิ์ที่รู้จริงเห็นจริง เวลาที่เราประมาท พระพุทธเจ้า เปลี่ยนศาสนาใหม่มันเลยเป็นกรรมหนักหลายล้านเท่า จะต้องไปตกนรกใช่ก่อน กว่าที่จะตะเกียกตะกายขึ้นจากนรก แล้วก็เข้าสู่สุคติภูมิได้ไม่ใช่ธรรมดาก็เลยพูดให้ฟัง เมื่อวานนี้เราก็เลยพิจารณาแต่ตองเรื่องนี้แหละ สงสารลูกศิษย์ลูกหา ที่อยู่จุดจุดนั้นที่จะเปลี่ยนศาสนาใหม่ จะต้องตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากต่อไปต่อไป นี่พวกเราจะเป็นนะลูกนะ ให้มั่นคงในพระรัตนตรัย อยู่ที่เราทั้งนั้นแต่ศาสนาไหนก็อยู่ที่เราลูกนะไม่ได้อยู่ที่ว่าศาสนานั้น ศาสนานี้พาเราไปโน่นไปนี่ ขึ้นอยู่ที่เราทั้งนั้นลูกนะ เราปฏิบัติเองรู้เองเห็นเองของเรา เดินจงกรมนั่งภาวนาเองทำบุญทำทานเอง ไม่มีการที่จะล้างบาปด้วยหรอกลูก ถ้าล้างบาปได้ก็สบายเลยพระพุทธเจ้ายิ่งจะล้างบาปให้พวกเราได้ถ้าอยากจะล้างบาปจริงให้ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าคือเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งไม่ถือศาสดาอื่นศาสนาอื่น ไม่ถือเวทมนต์กลคาถาพูดผีปีศาจพญาครุฑพญานาคเป็นอาจารย์ ถือเตพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นนั้นเลลูกจะได้บุญมากได้อานิสงส์มากเวลาตายก็จะเข้าสู่สุคติภูมิต่อไปขออนุโมทนาด้วยสาธุ